สวัสดีค่ะ Good morning. เรียกของสมวัติแล้ว ไปเบิ้ง ป้าไปเบิ้งล่างจะบึกกัน ไปเบิ้งของน้ำจะบึกกัน มันสีสกปรกเรื่องไหน สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ โอ้ดูท้องฟ้าหลังฝนนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้วันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะ เมื่อวานฝนตก ตอนเย็นนะคะ ฝนตกไฟดับ ไฟดับน้ำไม่ไหล น้ำก็ไม่ไหล ไฟก็ดับ แล้วก็เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่สงกรานต์แล้วมีฝนตกเนาะ โอ้ยมาดูสภาพนะคะเวลาเก็บร้านได้เท่านี้นะคะ เก็บร้านค้า เก็บร้านค้าได้เท่านี้เด้อค่ะ นี่กองออกงอกกันอยู่ในนี่แหละค่ะหมู่เพิ่นไปแห่น้ำสงกรานต์ ตกโดนเติบอยู่เด้พี่น้อง ข้าวมันไก่หมูอะไรกัน ข้าวมันไก่กับอัน ข้าวมันไก่กับอันก๋วยจั๊บฝนตกห่ำ หมาก็เอาเข้าตารางเฮือน หมาก็ได้ เอาหมาเข้าใต้ถุนบ้านนะคะ ข้าวของนะคะ ใส่เตียงไว้ เอาข้าวของใส่เตียงไว้ตรงนี้ หนูดีมาหนูดีหนูดีมาเร็วเร็วเร็วมาเข้าบ้าน ไม่ต้องไปกับแม่ฮะ นี่ฮะ ละเนละนาดละนาดละเนพายุฝนลม หนูดีเส้นจับหนูดีก๋วยจับ เอ้ย หนูดีเส้นใหญ่นมเปรี้ยวอยู่ในถุน อยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ เอาไว้ใต้ถุนบ้าน เฮ้ยสิล่มสิตายม้าก็ได้ โอ้ยอยากหัวหมาไห้ บักเส้นใหญ่ไห้แห้งเมื่อคืนนี่ ตอนฝนตกมันบ่ไห้เด้ มันมาไห้ตอนนั้น มันมาไห้ตอนกลางคืนตอนดึกพี่บักเส้นใหญ่ ตอนที่ฝนตกเส้นใหญ่ไม่ร้องไห้นะคะ ตอนฝนตกเนาะ มาร้องเอาตอน กลางคืน ฮะ นี่ค่ะเอารถจักรยานไว้ใต้นี้นะคะ กับโต๊ะรีดผ้า เอาไว้ตรงนี้ เปรี้ยวนอนพักผ่อนนะครับ ลูกครับ ครับแม่ครับ เปรี้ยวนอนพักผ่อนนะครับ นอนพักผ่อนครับผม นมเปรี้ยวสวัสดีปีใหม่ครับ แม่ครับนมเปรี้ยวขอสวัสดีปีใหม่นะครับแม่แม่ครับ
เจ้าว่าได้ยินสิยาย
ว่างไหน
เนี่ยเลยนะเอาไหน
โอ้คุยโทรศัพท์ ทางนี้เป็นใครทางนี้เป็นใครหนูดี หนูดีไปเที่ยวเรากลับมาอยู่ที่ไหนหนูดีไปชิงช่องกลับมาแล้ว หนูดีไปชิงช่องกลับมาแล้วครับแม่
พี่ได้เก็บหมูกรอบปะ
ในตู้เย็น
เออ
หนูดีกลับมาแล้วครับแม่ หนูดีจะนอนตรงนี้เหรอ ไม่ต้องตามแม่ไปนะเธอ โอเคไหมเล่นอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องตามนอนอยู่ตรงนี้มาแม่ล็อกไว้ให้ หนูดีอีสกปรกไง นี่หาเล่นสงกรานต์เธอดิ เม้นตึงๆบ่ไปบ่ไปนะ บ่ออกไป
นี่นะ มันบ่ดีเดี๋ยว
หาเหรียญเน่าเหรียญสงกรานต์มานอนอยู่นี่อย่าออกไปตำโทรศัพท์แม่ล่มเนี่ยนั่น ไปไปนอนไป
นี่มันหยัง
เหรียญสงกรานต์เม้นตึงๆเม้นตึงๆน้ำบ่อาบไปไปนอน หนูดีอยู่ตรงนี้นะคะ หนูดีสวัสดีปีใหม่ค่ะ หนูดีอยู่นอนอยู่บนระเบียงนะคะ หนูดีขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ แม่แม่ค่ะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะเมื่อคืน แม่เอาหนูไว้ใต้ถุนบ้าน กับนมเปรี้ยวและเส้นใหญ่ นมเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ครับแม่ครับ นมเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม เส้นใหญ่ร้องไห้แม่ปล่อยกลับบ้านแล้ว เส้นใหญ่คิดถึงแม่ลายแม่ปล่อยกลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอ้โหบ้านหลบฝนนะคะ หลบฝนค่ะ โอ้ยอยู่กันใต้สวนยางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีนะจ้าอรุณสวัสดิ์ค่ะ